ถึงเรียกว่าจิตกับใจ ให้จิตกับใจนี้สงบ คำว่าจิตกับใจนี้มันไม่เหมือนกันนะโยม การที่จะให้ใจนั้นสงบจิตเราต้องว่างเสียก่อน เมื่อใดจิตเราว่างแล้ว ไม่คิดไม่นึกไม่ฝันอะไรต่างๆนานาปล่อยมันปลงได้แล้ว เมื่อนั้นใจเรามันจะเป็นกลาง เมื่อนั้นใจเรามันจะสงบ ทำไมถึงพูดว่าใจมันจะสงบ เพราะว่าจิตมันปลงแล้ว ทุกสิ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตหรือเรื่องราวต่างๆก็ตาม ที่มันเกิดขึ้นกับเราเราปลงไว้มันไม่ได้นึกคิดจิตใจปรุงแต่งไปอะไรต่างๆนานา แล้วเมื่อนั้นใจเราก็สงบ โยมเคยเข้าสมาธิไหม เคยเข้าสมาธิแล้วใจมันนิ่งจิตมันนิ่งนิ่งแล้วคราวนี้ใจมันปลื้มปิติ กายนี้เย็นสบาย เหมือนว่าจะลอยตัวได้เลยโยม เบา ร่างกายมันเบา เมื่อใจเราสงบจิตเราเป็นสมาธินะ แล้วก็เบาเย็นสบาย ใครจะต้องโทรมาตอนนี้นะโยมนะ เสียงเบาจังเลยพระอาจารย์พระอาจารย์ไม่ได้ใช้ไมค์นะโยมนะไม่ได้ใช้ไมค์แต่ใช้ไมค์ตู้ มันเลยเบาขออภัยทางเฟซบุ๊ก ก็เนื่องในเวลานี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วนะ24 25เนาะ ก็อีกไม่กี่วันนะ1 2 3 4 5อีก5วันพระอาจารย์ดินจะเดินทางไปนิมนต์อยู่ที่ สมุทรสาครเนาะ ก็ได้รับนิมนต์ ได้รับปากสมุทรสงคราม ไปที่สมุทรสงครามนะโยมนะบังเอิญในวันนั้นได้รับปาก ของโยมเอาไว้จำเป็นต้องได้ไป ได้ตัวผิดวาจา เหลือผิดสัจจะ ต้องได้ไปตามนิมนต์โยมที่เรารับปากไว้ ก็ต้องได้ไปหาญาติโยมจากฝั่งนั้นที่ว่ามาไม่ถึง มาไม่ถึงมันไกล เกือบ1,000 โลมั้งไปถึง ก็ออกเดินทางวันที่30ตอนเย็น ไปถึงนู่นก็วันที่31วันที่1ใส่บาตรนะ
31ใส่บาตร
วันที่31ใส่บาตรนะโยม
ที่ 1กลับ
วันที่1ก็เดินทางกลับ ใครที่อยู่แถวนั้นก็อย่าลืมมาสวดมนต์ภาวนาใครที่มีธงมีที่ที่ต้องขายก็เอามาเด้อ มาเจิมมาอะไรให้ท่านอธิษฐานให้ ก็ถือว่าเป็นบุญของเราที่ได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ได้มาเห็นสถานที่ ได้ร่วมกันคนละเล็กละน้อยเริ่มสร้างด้วยกัน สถานที่แห่งนี้แต่ก่อนนะโยมนะ ยังไม่มีอะไร ต้นไม้ก็ปลูกใหม่หมด คือนิรมิตใหม่หมดหลวงปู่ท่านวางแผนหลวงปู่ท่านปูทางไว้ให้เรา ก็เนี่ย ผู้ที่บุกเบิกให้เรา ได้มานั่งสถานที่นี้คือหลวงปู่ท่านได้ปลูกต้นไม้ต่อมาพระลินก็ได้มา ช่วยช่างช่วยครูบาอาจารย์ช่างวัดก็จัดสถานที่นี้เป็น ปฏิบัติธรรมมาก็ได้แรงจากศรัทธาญาติโยมหากไม่ได้ศรัทธาญาติโยมในสถานที่ที่เรานั่งก็ไม่มีเพราะอะไร ไม่มีปัจจัยจะสร้าง เมื่อนั้นเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างคนเล็กคนน้อยมันก็บังเกิดเป็นพลังกำลังใหญ่ บางคนบอกว่าโอ้ยโยมไม่มีปัจจัยจะร่วมสร้างกับพระอาจารย์มีแค่1 บาท 2 บาท อันนี้แหละโยมบาท1 บาท 2 บาทนี่ก็สำคัญ เมื่อหลายคนร่วมแรงร่วมใจกันจาก1 บาทเป็น2 บาท 2 บาทเป็น4 บาท จาก4 บาท 5 บาท 6 บาทขึ้นเป็นแสน เนี่ยมาร่วมคนเล็กคนน้อยสร้างสถานีนี้เป็นบุญของเรา เราก็จะได้บุญตลอดเวลาเหมือนญาติโยมได้ไปทำ ก็เตรียมตัวเตรียมใจให้สงบนะ อาจารย์ท่านนำพา พุทโธพุทโธพุทโธ แต่เอาศัตรูไปทำข้างหลัง ข้างหลังตัวที่เสียบไว้ ข้างหลังตัวที่เสียบไว้ พุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธ
ขอเจริญพรญาติโยมที่ติดตามทาง Facebook
พุทโธ
ใครฟังที่ไหนบ้างเนาะ
พุทโธ พุทโธ
ฝากคอมเมนต์ด้วยนะโยมนะทักทายสบายดี
พุทโธ โอเคพุทโธ
เลยวันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมมาสวดมนต์ภาวนา
วันนี้ละ วันนี้ ฝนตก หลบฝน 3-4 ครั้ง หลบไปหลบมา ฝนถึงยอม อาจารย์คิดว่าโยมจะไม่มา ที่ไหนได้ มาเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร ขนาดอยู่เชียงรายยังมาน่ะ มากี่คนนะ
นมัสการสาธุ
ดูนะดูนะเดี๋ยวแป๊บนะ กำลังว่าจะเดาว่าถ้าลูกชายก็ประมาณคนนั้นแหละ ใช่ไหม Test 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 โยมบอกว่าเสียงเบา ใจเย็นๆ
เสียงฟังชัดไหมโยม โยม